ต่อไปนะครับของคุณท่านนี้นะครับเขาถามว่า สอบเนยากไหมนะครับไม่ทำงานอะไรเลย เรียนสามารถเรียนทั้งวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีครับที่สามารถที่จะเรียนได้ทั้งวันนะฮะแต่ที่จริงไม่ต้องเรียนทั้งวันก็ได้นะครับเรียนสักวันละ6ชั่วโมงนะก็โอเคแล้วมีเวลาเรียนสักวันละ 2 ถึง 3 คลิปก็โอเคแล้วนะครับถามว่ายากไหมนะครับผมโดยส่วนตัวผมมองว่าคือยากหรือไม่ยากอ่ะ มันเป็นวิสัยของแต่ละคนนะฮะบางคนก็บอกว่าก็เฉยๆนะบางคนก็บอกว่ายากมากเรียนมาหลายปีแล้วนะครับ งั้นเรื่องยากไม่ยากผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าตอบจากตัวเอง แล้วก็สังเกตจาก คนรอบข้างที่สอบผ่านกับสอบไม่ผ่านนะโดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าคนที่สอบผ่านเนี่ย ไม่ใช่คนที่เก่งกว่าคนอื่น มากกว่าปกตินะ แต่จะเป็นเรื่องของจิตใจ และวินัยเป็นสำคัญนะครับ ผมเห็นว่าคนที่สอบไม่ผ่านนะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจิตใจไม่มั่นคงพอ นะ จบปริญญาตรีออกมาแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงพอมาเจอที่เนปุ๊บมันก็เกิด อาการที่เรียกว่า เหมือนไปฟังบรรยายแล้วเกิดอาการช็อกอะ ว่าฟังไม่ทันจดไม่ทันแล้วก็แบบมันเยอะไปหมดนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะย้ำว่า มันไม่ได้เป็นปัญหาที่เนื้อหานะเนื้อหาไม่ได้มีอะไรเนื้อหาเนี่ยสบายมากนะครับแต่ผมเห็นว่าปัญหาเนี่ยมันมีมาจากว่า หนึ่งคือคุณไม่เตรียมตัวก่อนเปิดเทอม เนี่ยอันนี้เหมือนสอนไปดูไปนิดๆเหมือนอย่างตอนเนี้ยนะครับเมษาพฤษภาเนี่ยว่างๆอ่ะแทนที่จะเอาคำบรรยายมาอ่านให้มันจบล่วงหน้า ก็เอาแต่นั่งถามว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวรอเปิดก่อนแล้วค่อยมาสมัครติวนะหรือรอเปิดก่อนนะแล้วก็ค่อยมาเริ่มอ่านแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟังนะนั่นแหละก็คือเหมือนเลทไปเรื่อยคือคนเก่งๆอ่ะคือเขาจะออกสตาร์ทก่อนคนเก่งๆไม่ได้เกิดมาแล้วเก่งเลยนะผมกับอาจารย์ตูนเกิดมาปุ๊บก็ไม่ใช่ว่ารู้กฎหมายนะครับก็ไม่รู้ทั้งนั้นแหละทุกคนเกิดมาก็ไม่รู้นะแต่ว่า เราก็ต้องใช้ในเวลาช่วงนี้นี่คือเวลาทองที่เราจะต้องเริ่มต้นในวันนี้ แน่นอนครับคุณไปคุณไม่มีทางจดทันครับแล้วก็ไม่มีทางจะฟังรู้เรื่องครับเพราะว่าเขาก็บรรยายไปตามเนื้อหาแต่เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปล่วงหน้า นะเปรียบไปเมื่อก็เหมือนกับอยู่ๆคุณวิ่งเข้าสนามแข่งมาราธอน โดยที่ไม่ได้ซ้อมวิ่งไปเลย ฉันใดก็ฉันนั้นแหละการไม่อ่านหนังสือก่อนเปิดเทอมก็คือคนที่ทำแบบนั้นแหละนะบางคนก็อาจจะรอดได้แบบลากเลือดนะครับบางคนก็ นะครับเดินออกไปก่อนอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้น เริ่มต้นวันนี้นะครับถ้าเริ่มต้นวันนี้นะอย่างที่นะเขาบอกเอาไว้ว่าเขาอยากจะเริ่มต้นวันนี้เลยนี่แหละคนที่พูดประโยคนี้คือคนที่มีโอกาสจะสอบผ่าน คือต้องทำเดี๋ยวนี้ แล้วคนที่มีโอกาสจะสอบคือผมฟังคำพูดผมก็จับได้แล้วว่าคนนี้มีโอกาสจะรอดหรือไม่รอด นะถ้าเป็นแบบว่าเดี๋ยวรอค่อยเปิดเทอมก่อนแล้วตอนนี้ทำอะไรอ่ะ ถ้าตอนนี้มันมีอะไรทำมันก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดตอนนี้มันก็แบบมานั่งดูข่าวด่ารัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่งดูข่าวโควิด นั่งดูคนไทยกลับมาไม่ยอมกักตัวแล้วก็นั่งดูเขี่ยๆอย่างเงี้ยทั้งวันอันเนี้ย <laughs> นะครับอันเนี้ยดูง่ายว่าน่าจะทำอะไรไม่ค่อยรอดขออภัยที่ใช้คำแบบนี้นะครับแต่ว่า มันคือความจริงของชีวิตนะครับคือขณะที่ทุกคนกำลัง ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อเหม่อลอยนะครับ มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก้มหน้าก้มตาทำเป้าหมายของเขาให้สำเร็จนะอย่างเงียบๆนะครับฉะนั้น ถ้าไม่อยากให้มันยากคุณก็เรียนล่วงหน้าให้มันจบซะก่อนนะครับซึ่ง ถ้าติวกับผมก็จบปัญหาครับก็คือลงคอร์สวันนี้ก็มีเนื้อหาของสมัยที่แล้วให้เรียนแล้วอย่าไปนั่งรังเกียจเหมือนกันเลยคือคนที่คิดอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนกันเลยคือถ้าไม่สมัครติวใช่ไหมผมก็จะบอกว่าให้หาคำบรรยายสมัยที่แล้วมาอ่านล่วงหน้า คำพูดจะตามมาทันทีว่าคำบรรยายสมัยแล้วจะใช้ได้หรอ ทำไมมันจะใช้ไม่ได้ครับระยะเวลามันผ่านมาปีเดียว แน่นอนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมันก็จะมี แต่มันอาจจะเป็นสัก 10% นะอีก 90% น่ะมันใช้ได้ทำไมเราไม่เก็บความรู้อีก 90% ที่มันใช้ได้แล้วค่อยมาเติมอีก 10% ที่มันจะเปลี่ยนแปลงหรือที่มันจะเพิ่มขึ้น นะ คนที่นั่นแหละก็จะเป็นคนกลุ่มเดียวกันเพียงแต่ว่าถ้าเขาเลือกจะสมัครติวผมก็บอกลงเลยแล้วก็เรียนสรุปของให้แล้วอ่ะไปก่อนหลักเกณฑ์มันก็หลักเกณฑ์เดิมคือนักเรียนนั่งคิดเอา common sense ง่ายๆฟ้องซ้ำวันนี้กับฟ้องซ้ำเมื่อ10ปีที่แล้วอ่ะมันมาตราเดียวกันไหมล่ะ องค์ประกอบมันก็เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย ฉะนั้นมันก็ต้องทำวันนี้ นะอ่านให้จบพอไปฟังบรรยายปุ๊บเนี่ยเรารู้เรื่องประมาณนึงแล้วเราก็จะรู้แล้วว่า นะเนื้อหาของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับเราเข้าใจชัดไหมมีตรงไหนเพิ่มขึ้นมีตรงไหนที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ
นี่คอร์สเดย์ก็คือเริ่มได้ตั้งแต่มีคอร์สก่อนเปิดเทอมเลยค่ะที่อย่างที่บอกว่าเป็นติวสรุปของสมัยที่แล้วที่แถมให้เนาะแล้วก็หลังจากที่เปิดเทอมก็จะมี basic นะคะสอนเนื้อหาพร้อมฎีกาพร้อมฝึกเขียนนะคะ สอนละเอียดทุกมุมเลยนะคะตามที่ผู้บรรยายเน้นแล้วก็เราก็จะดูว่าเอ้ยพอทั้งเทอมแล้วเนี่ยเขาเน้นอะไรปีนี้อันไหนน่าจะออกก็จะมามีคอร์สสรุปให้นะคะประมาณ 2-3 เบรกเนาะปกติก็คือประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเก็งให้อีกเนาะก็คือครบจบทุกอย่างนะคะ ประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่เราจะเตรียมให้กับนักเรียนนะคะ นักเรียนก็ที่เรียนเตรียมก็คือทำตามที่สอนทำตามที่แนะนำนะคะ
เนี่ยอย่างบางคนเห็นเนี้ยก็มาแล้วเยอะอาจจะเยอะไปไหน คือ
คือ
เราให้ทำในสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำอ่ะ
อาจารย์พูดนี้เนาะสอบเนเนี่ยเทอมหนึ่งมีคนลงทะเบียนขาละประมาณ10,000 10,000คนเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยผ่านบางขาเนี่ยหลักร้อยบางขาแบบอ่ะบางปีเนาะ400 700บางปีก็ สมัยที่ข้อสอบง่ายหน่อยก็2,000ท่านเนี่ย10,000เนี่ยจะผ่านต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่404คน ถึงประมาณ2,000 อ่า ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าไม่ว่าข้อสอบจะง่ายหรือจะยาก มันคือคนส่วนน้อยน้อยมากมันจะมีน้อยมากกับน้อยนะคะมีคนส่วนน้อยกับคนส่วนน้อยมากนะคะดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนพยายามแค่แบบ ที่คนทั่วไปพยายามอะที่เขาบอกว่าเออเขาอ่านหนังสือกันแค่นี้อ่ะเพื่อนเราก็อ่านแค่นี้มันก็อาจจะใช้เวลา แห่งความที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จหลายปีอ่ะเออนะคะก็ต้องทุ่มเทอ่ะอาจารย์คิดว่าต้องทุ่มเทนะสำหรับ การสอบเนจริงทุกอย่างแหละเนาะ
เอาที่จริง 10,000 นะผมไม่อยากจับสถิติว่าใน 10,000 เนี่ยอ่านหนังสือไม่จบเท่าไหร่แล้วเราค่อยวัดคนสอบผ่านดีกว่าว่าคนที่อ่านหนังสืออย่างน้อยอ่านคำบรรยายจบอ่ะ คนกลุ่มนี้สอบผ่านเท่าไหร่คนที่อ่านไม่จบไม่น่าจะมานับ นะแต่ว่ามันนับกันไม่ได้ไง
อันนี้เป็นสถิติของประมาณ3สมัยนี้นะคะ อันนี้คือผ่านน้อยที่สุดอยู่ที่404คนนะคะ ผ่านมากที่สุดจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าประมาณนี้ 2,000 ต้นๆนะคะ
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของการยากนะผมก็มองเป็นเรื่องของทัศนคติในการเรียน
ใช่ คืออาจารย์คิดว่ามันไม่ได้ยากเกินจะทำได้ เพราะถ้ายังมีคนสำเร็จอยู่มันก็มีโอกาสที่หนึ่งในนั้นจะเป็นเรา
ใช่นะฮะ
นะคะอ่ะ
ที่สำคัญก็คือต้องเป็นคนเริ่มต้นให้เร็วแล้วก็มีวินัยพอสมควรเช่นรู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไร นะแล้วก็พยายามทำให้ถึงจุดนั้นน่ะให้ได้นะครับ นะก็ถามว่ามันต้องทำยังไงนะครับหลักๆก็ คือถ้าเป็นนักเรียนในคอร์สติวมันง่ายอยู่แล้วครับมีสถิติให้ดูมีมาตราให้ท่อง
นี่อันนี้รวมฝึกเขียนด้วย
นะมีเนื้อหาให้เรียนก็คือแค่ทำตามแค่นั้นขอแค่ว่าเริ่มต้นให้เร็ว เท่านั้นเองนะครับส่วนคนถ้าไม่ติวก็ตอนนี้ให้หาคำบรรยายสมัยที่แล้วมาอ่าน นะอ่านเนี่ยว่างๆเนี่ย2 เดือนอ่านไปนะครับที่จริงอ่านสักเดือนเดียวน่าจะจบละนะแล้วก็ พอเปิดเทอมก็อ่านคำบรรยายเล่มใหม่ไม่ต้องไปเสียดายตังค์หรอกของพวกนี้นะครับมันแค่ไม่กี่พัน นะแล้วก็เพื่ออะไรตอนอ่านรอบใหม่เนี่ยเราไม่ได้อ่าน 100% นะเราอ่านเนี่ยเราเอาใจความ ว่าเอ้ยเทียบกันตรงนี้เราเคยอ่านแล้วเนี่ยเอ้ยเรารู้ ชัดแล้วนะเอ้ยเราตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเพิ่มขึ้นตรงนี้มันถูกตัดออกอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้เรา นะอ่านหนังสือได้คมขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าอ่านเองก็ต้องเทียบเอาเองว่าตรงนี้มันเพิ่มตรงนี้มันเปลี่ยนเพราะผมเห็นเนี่ยแบบเวลาผมทำฎีกาผมที่การทำฎีกาใหม่อ่ะเด็กๆที่แบบไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการเรียนนะครับเห็นอะไร6162เนี่ยตื่นเต้นไปหมดเลย นะแต่ยังผมเนี่ยอ่านหนังสือมาก่อนนะฮะผมก็จะบอกได้ว่าไอเรื่องเนี้ยมันก็มีมาอย่างนี้เป็น10 ปีแล้วแหละ นะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะแต่ถ้าเกิดบางอันที่แบบโหมันเปลี่ยนแนวหรือเป็นข้อเท็จจริงใหม่จริงๆอย่างเงี้ยผมก็จะให้นักเรียนตีกรอบนะโฟกัสเอาไว้เป็นพิเศษนะครับ ฉะนั้นถามว่ายากไหมนะครับ ถ้าถามผมก็ตอบว่าไม่ยาก